อ้าวเฮ้ยเฮ้ย Teddy อะไรวะ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวไป นั่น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  โอ้โอ้ยล้มชัวร์โอ้เอาเอาลูกเอาเต็มที่เลยครับเต็มที่เลยครับอ่ะอ่ะอ่ะสู้ อืมเอาเลยครับเอาเลยครับอืม เต็มที่เลยครับนี่มันมีลูกด้วยนะเว้ย ฮะมันมีลูกด้วยนะไม่นึกสงสารมันมั่งเหรอ ฮะ มันมีกล้วยอยู่แล้วนะเธอ เธอจะล้มลูกมันเหรอฮะ ไปไหน อืมยังไม่ได้เลย ไม่ได้เลยกับต้นกล้วยเนี่ยอ่ะสู้กันอ่ะอ่ะสู้กับต้นกล้วยอ่ะอ่ะเอาดิเอามาดิครับ เอามาดิครับเอา เอาเอาอู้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 โอ้ย ฮูเลหุยโอ้ยเลหุยเอาหุยเลหุยอืมเอา เออ ฮูเลหุยเอาฮูเลหุยเอา อืม ก็มาดิครับต้นกล้วยอะครับก็มาดิครับ เออเอาเอาเอา จัดการเลยดีกว่าไปวิ่งไล่นกเนี่ย เนี่ย ล้มต้นกล้วยเนี่ยดีกว่าวิ่งไล่นกเยอะอ้าวโอ้เก่งอยู่นะลูกฉันอ้าว เออสู้กับกล้วยอ่ะ นี่ไงมา เออพลังมันเหลือว่างั้นเถอะ <laughs> พลังมันเหลืออ้าวพลังมันเหลืออ้าวปอกกล้วยนะดูนะทุกคนนะ เออเนี่ยอ่ะทำให้ดูนะน่ะ อ่ะนั่นแหละ เอาหยวกกล้วยให้แม่ใช่ไหม Teddy มันกินหยวกกล้วยไง นะนี่นะ ปอกออกอย่างนี้เลยนะ เอ้ยเก่งจังเลยลูกฉันเก่ง เออเอา อืม อืม Teddy อืม กับต้นกล้วยขอให้บอก สู้ไม่ถอยกับต้นกล้วยขอให้บอก อืม นกตอนเย็นๆก็เยอะว่าทำไม Teddy มันวิ่ง เยอะจริงๆอืม อืมเอา อืม อืมอืม อืมเอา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  อืมเอาพลังพลังเอาโอ้โหลูกฉัน ลูกฉัน ลูกฉันเองอืม ลูกฉันเองเก่งเหลือเกิน <laughs> Teddy สุดยอด